สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สำหรับนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ท่านพระอาจารย์ชัยชนะนะครับท่านได้ ปล่อยปริศนาธรรมออกมาแล้วนะครับ ท่านปล่อยออกมาก่อนนะครับเพื่อท่านจะได้ไปนะครับ นำนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับไปถวาย หรือไปนะครับมามอบให้นะครับผู้ยากไร้นะครับ นี่นะครับก็เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีนะครับมาม่าสบู่ยาสีฟันนะครับ ปลากระป๋องนะครับ เป็นขนมนะครับ เพื่อไปให้ผู้ยากไร้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับหนูจะพามาวิเคราะห์นะครับ แปลปริศนาธรรมนะครับ ก่อนจะไปนะครับแปลปริศนาธรรมนะครับ หนูรบกวนเมตตานะครับกดติดตามนะครับคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับ ใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดงเลยนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับโชว์นิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มเยอะๆเลยนะครับแชร์ลงหน้าเฟซนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะครับเลื่อนไปคำว่าทั้งหมดนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศนะครับที่พระอาจารย์นำของไป มอบให้นะครับกับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ครับนี่นะครับเป็น ภาพที่พระอาจารย์นะครับ ได้นำนะครับ น้ำดื่มนะครับ ไป มอบให้กับ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุนะครับ แล้วท่านก็ได้ปล่อยนะครับปริศนาธรรมออกมานะครับ ครับนี่แล้วนี่ก็คือนะครับปริศนาธรรมนะครับที่พระอาจารย์ปล่อยออกมานะครับ เดี๋ยวหนูจะทำการแปลลงกระดาษนะครับท่านใดนะครับที่แปล ได้ตัวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นกันได้ เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับอาจจะมี นี่นะครับตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จับ คู่เอานะครับท่านผู้ชมครับ ไปลุ้นโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปแปลกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็นะครับใน ปริศนาธรรมนะครับ ก็จะมาไวหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะพระอาจารย์นะครับมีภารกิจอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับในส่วนของ ข้างบนนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของข้างบนนี้นะครับก็จะเหมือน แต่ดูในนี้นะครับก็จะเหมือนนะครับหนึ่งแปดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ก็จับคู่ลองสลับดูนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วข้างล่างนะครับคำว่าสองเข็มนะครับ ตัว เดี๋ยวเรามาแปลในช่วงนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนนี้กันก่อนนะครับ ตัวข้างบนนี้นะครับก็ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเหมือนจะเป็นเหมือนกับศูนย์นะครับ ตัวอ่างเนี่ยครับผมผมว่านะครับเหมือนกับศูนย์นะครับ แล้วก็ตัว จะเป็นสอเสือข้างบนนะครับท่านผู้ชม สอเสือข้างบนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับหกนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับก็เหมือนกับเลขแปดเลขแปดไทยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวนี้สองนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็ จับสลับนะครับตัวนี้นะครับ หนูก็ว่าน่าลุ้นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ หกแปดแปดหกนะครับ ไม่แน่นะครับอ่า ตัวเลขของ หนึ่งเก้านะครับก็ค่อนข้างที่จะออกบ่อยนะครับอาจจะมาอีกก็ได้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับหนูจะมาทำการนะครับแปลกับหัวนะครับท่านผู้ชม ติดตามได้ติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สุดท้ายนี้สิบนิ้วประกบพนมมือนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ